Good morning, clothes. I hope you slept well. Now, shall it be my Gucci shirt with the Vuitton jacket?
แม็กซ์ เธอน่ะนอนน้อยจริงๆใช่ไหม ถึงกับอรุณสวัสดิ์นะเจ้าพวกเสื้อผ้าฉันหวังว่าแกจะ พักผ่อนกันสบายดีเมื่อคืนน่ะ
Do not forget I
หิวแล้ว <laughs> หิวแล้ว ไม่มีตังค์จ่ายนะเอา <laughs> ติดไว้ก่อนได้ไหมคะ เป็นคุณแม่ของเพื่อนนี่นะ
Whoa. Hello, zombie face.
<laughs> หน้า เหมือนซอมบี้เลยอะ
This is what happens when you research quantum physics all night.
นี่เป็นเพราะว่าฉันค้นคว้าเรื่องฟิสิกส์ควอนตัมทั้งคืนน่ะสิ อย่างเท่เลยอะเป็นเรื่องที่โซน่าแบบว่าโซน่าชอบอ่านนะ แต่ว่าโซน่าไม่ค่อยเข้าใจหรอก อุ้ยเก็บเตียงซะหน่อยดีกว่าเราเป็นเรียบร้อย
I am so not a rebel. I always like my bed to be neat and tidy.
<laughs>
Thanks, Mom.
เราเก็บเตียงเรียบร้อยแล้ว แต่ไม่เก็บห้องเลยนะคะ <laughs> เก็บหน่อยไหมเธอ เดี๋ยวสะดุดนะ เฮ้ยนี่อะไรอ่ะ โอ้ยกีตาร์กีตาร์ ยามเช้าซะหน่อย มาพักพวก นั่งตรงนี้นะแก ฉันจะเล่นกีตาร์ให้ฟังนะ เอาเล่นแล้วเหรอ อ๋อ <laughs> เออ ยามเช้า เฮ้ยเขาเล่นเพลงวันนี้วันเสาร์แน่เลยอะ <laughs> วัน นี้วันเสาร์ ลา <laughs> วันเสาร์หรือเปล่าไม่รู้อะ ไปอาบน้ำอาบน้ำ แม็กซ์บอกโอ้ยให้ฉันได้อาบน้ำเถอะพักพวก ไม่ ไป อาบ
I better not leave without my shower supplies.
อุ้ยตาย เราต้องอ๋อเลย <laughs> จะไปอาบน้ำแต่ไม่หยิบเครื่องอาบน้ำไป ฝืน
Okay, Max, let's hit the showers now.
ไปอาบน้ำกันนะคะ
Good morning, clothes. I hope you slept well. Now, shall it be my Gucci shirt with the Vuitton jacket?
แม็กซ์ เธอน่ะนอนน้อยจริงๆใช่ไหม ถึงกับอรุณสวัสดิ์นะเจ้าพวกเสื้อผ้าฉันหวังว่าแกจะ พักผ่อนกันสบายดีเมื่อคืนน่ะ
Do not forget I need those papers.
วิกตอเรีย ขอให้คนนี้ทำ paper ให้นะคะ แบบว่า การบ้านหรือไม่ก็ กระดาษข้อสอบอะไรเงี้ย อันนี้ก็ยังเป็น อุ้ย Hello.
สวัสดีครับปี้ หวัดดี หลงทางปะเนี่ยอ๋อเปล่าค่ะหนูหิวข้าว
Just hungry and thinking about what to eat.
ก็ไม่รู้จะกินอะไร
Now that is a real problem at the Two Wells.
ดีอะค่ะ
I can never decide.
โอ้ยจริงปัญหา นี้เจอ
Joyce's pumpkin pie or grilled mac and cheese.
บ่อย เจอทุกที่แหละค่ะ ไม่ใช่แค่ที่ Two Wells หรอก
Yes, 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 yes. Yes.
มีเครื่องดื่มด้วย น้ำแร่ กาแฟ อู้ หิวแล้ว <laughs> หิวแล้ว ไม่มีตังค์จ่ายนะอ้าว <laughs> ติดไว้ก่อนได้ไหมคะ เป็นคุณแม่ของเพื่อนนี่นะ <laughs> เดี๋ยวฝากโคอี้มาจ่ายให้ค่ะ